สวัสดีครับนักเรียนม.3 ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ครูอั๋นก็จะมา แนะนำฟีเจอร์ใหม่ของบอทไทยสกอร์นะครับ ก็คือ ฟีเจอร์ตัวนี้มันเกิดขึ้นจาก การที่เราใช้งานบอทไทยสกอร์แล้วเรามีปัญหานะครับ คือตอนนี้เราเรียนกันมา เนื้อหาพอสมควรนะครับ แล้วก็มีงานต้องส่ง เนาะ แล้วทีเนี้ยมีหลายคนบอกว่า ลิงก์หายากหาไม่เจอ นะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ใน list menu นะครับ กดที่ส่งงานเนาะ ตรงนี้ ครูอั๋นปรับให้ใหม่หมดแล้วนะครับ งานหน่วย 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย 5 และทั้งหลายนะครับ ก็ เข้าไปดูได้ตรงนี้ 1 แล้วนะครับ ทีนี้ ก็ยังมีคนที่หาไม่เจออีก ครูอั๋นก็เลยหาวิธีแก้ไขให้นะครับ ก็ทำลิงก์ใหญ่ๆให้เห็นชัดๆกันไปเลย นะครับ อันนี้เรียกว่าการ์ดเมสเสจนะครับ นักเรียนก็ แค่พิมพ์คำว่า homework แล้วก็เลข 3 ติดกันเลยนะครับ homework 3 แล้วก็กดส่งครับ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้นักเรียน เอานิ้วจิ้มได้เลยนะครับ นิ้วจิ้มได้เลยนะ อันนี้เป็นหน่วยที่1ให้ดูก่อนว่า ตอนนี้เรามีงาน 5 หน่วยนะที่ต้องส่งนะครับ หน่วย 1 ก็เลื่อนไปทางซ้าย เอานิ้ว เลื่อนไปมาแบบนี้นะครับ ปัดไปเลยนี่เนาะหน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย 5 นะครับ ซึ่งโดยแต่ละหน่วยเนี่ยจะให้นักเรียน จิ้มเข้าไปเลย เนาะ จิ้มไปตรงๆเลย แบบนี้ก็จะมาที่หน่วยที่1นะครับ ก็ส่งงานได้ ส่งงานย้อนหลังก็ได้นะครับ หน่วยที่2นะครับ จะเป็นพระอภัยมณี ก็อันนี้การเขียนเล่าเรื่องเนาะ พระอภัยมณี จิ้มเข้าไปก็จะเป็นส่งงานหน่วยที่2หน่วยที่3เป็น mind map นะครับ ก็จิ้มเข้าไปเหมือนกัน ก็จะไปหน่วย3นะครับ หน่วย4ระดับภาษาอันนี้สั่งตั้งแต่ตอนป่วยครั้งแรกนะครับ วันแรกๆเลย <coughs> ก็จิ้มเข้าไปได้ครับ ส่งงานหน่วย4เนาะ ก็จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดที่ให้เรียนแล้วก็สั่งงานโดย ให้เรียนโดยตรงนี้ image map ตัวนี้นะครับ ที่เราให้ครูให้ศึกษาเองนะครับ โดย mind map image map ตัวนี้เนาะ ก็สามารถส่งงานได้ที่ลิงก์ของ หน่วยที่ 5 ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปโค้งสีสุภาพ ก็จะเป็นหน่วยที่ 5 นะครับของม.3 นะ ทีนี้ปัญหาการส่งงานก็คงจะ หมดไปแล้วนะครับ อย่างไรแล้วถ้าติดปัญหาอย่างไรอีกนะครับนักเรียนสามารถกดที่ คำว่าเมนูตรงนี้นะครับ ให้ rich menu มันเด้งขึ้นมาแล้วก็ จะทักหาครูหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ อยากให้นักเรียน เรียนอย่างมีความสุขนะครับ